เจ้าคิดร่างการร่างสีดูไว้เจ้านี่มา มีเงิน หนึ่งพันบาท ดอกไม้เทียนคู่เงินพันบาทเหล้าขวดหนึ่งมาไขความปาก มา ถามข่าแก้วสินดองมา พบะวันคุยกันเนาะเกี่ยวกับ มาเอาขอไพ่ขอนาง มาขอไพ่ขอนางนี่เบิ่งคักแล้วบ่แข้งซาขาเกิ่งบ่ตาบ่ตาเล่อยู่บ่ เออ ที่ถามเด้บาทนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งคักแล้วก่อน
ที่ถาม
ครับ
เออพ่อแม่พี่น้องมานี่คือสิแปลกใจเนาะ
ครับผม
ว่าสิมาหยัง
ครับ
มาปล้นหรือมาจี้หรือมาหยังแม่นบ่สงสัยบ่
มาต้มมาแกง
เออมาต้มมาแกงบ่สงสัยบ่พ่อแม่พี่น้องทั้งเนี้ย สงสัยอยู่ที่
ก็สงสัยอยู่
วันนี้ผมที่ว่าเลิกคุมตั้งใจมานี่เพราะความมักความฮัก
ครับผม
เออ คือหลานน่ะ อยากมาได้ลูกได้เมียอยู่นี่แล้วพ่อแม่ทั้งนี้สิว่าจังไหน สิให้พอใจสิให้ลูกให้หลานนี่มาเป็นลูกเป็นหวานหลานในสวนบ่
ครับ
พ่อแม่นี่สิว่าจังไหนพอใจบ่ สิยินดีต้อนรับบ่หลานผมเขาบ่ยินดีผมจะเอาคืนนี่
ครับ
ยังกัน
คันบ่รับก็สิเอาคืนแหละ
ว่าจังไหน รับได้บ่
รับไว้ก่อนแล้ว
รับไว้ก่อน
รับไว้ก่อนแล้ว
เอาวันนี้วันนี้ผมที่ถามเด้อ แล้วคันมาแต่งกันแต่งซื้อมาซื้อบ่ได้ต้องมีแต่งมีแปลงเนาะตามธรรมเนียมประเพณีเนาะ แล้วบัดนี้ผมที่ถามมาใช้ผมแต่งผมแปลงเท่าไหร่
อันนี้ก็
เออเดี๋ยวถามมึง
ก็ให้
เอาถามแม่ถามว่าจังไหนสิให้แต่งให้แปลงเท่าไหร่ลูกเขยน่ะ
โยยังได้หลายอยู่เด้อ
ได้ก็ยังได้หลายอยู่แล้ว
ได้มันยังได้หลายอยู่
เออ
อยากจะสิให้มงมวนโรงเรียนเด้อ
หน่อยหน่อย บ่ได้
เออสิให้แต่งให้แปลงเท่าไหร่
เลยผู้ใหญ่
เอา
ได้แล้ว
เว้าง่าย
เออว่าง่ายๆเปิดเผยไปเลย บ่ต้องอึมต้องอ้าง
โยก
แต่งให้แปลงเท่าไหร่
ก็มันก็เป็นอันนั้นกูแหละ
เออเอาลอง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 จากปาก
แล้วแต่ลูกแต่เต้าแล้วเออ
ขอลองจากปากหลานไพ่ก่อน
เออเว้ากันมาแนวใด
ที่ให้แต่งให้แปลงเท่าไหร่ล่ะ
เว้ากันมาแนวใด
เออ
กับของว่า
ตัวนั้นแล้วตัวสำคัญตัวที่เขาเลย
บ่ได้ยินน่ะ
เว้าดัง
แสนหนึ่งจ้ากับทองบาทหนึ่ง
ๆแสนหนึ่งกับทองบ้านหนึ่งจ้ะค่ะ
เงินแสนหนึ่ง
ครับผม
ทองบาทหนึ่ง
ครับ
อืมนี่ตกลงแล้วเนาะ บัดนี้สิให้ผมมันผมหมายเท่าไหร่ คือมันหมายไปเลย
ครับผม
บ่ให้
มันไว้ครึ่งนึงหมดแล้ว
ให้มันยุ่ง
เอ
ใส่ผมมันหมายไว้เท่าไหร่
เฮ็ดบ่อยู่บ่ได้ต้องเอา
มันต้อง มันต้องถามว่า มีพร้อมมาสิมามั่นมาหมาย
ก็ก็สิก็สิเตรียมมาพก็ธรรมดานี่ล่ะเตรียมมาธรรมดา
ธรรมดาไม่ธรรมดา
ธรรมดาหลานเขาเริ่มแล้ว
พอผม
มันได้
ผมมานี่ผมไปฟังเนาะ
ครับ
ผมไปแต่งมุกอาหารแต่งแสนสอง
อ่า
ก็ว่าตกลงแล้วที่ให้มันบัดเดี๋ยวผมก็ถามว่า ไม่ใช่ผมมันเลยแสนสองนั่นละโอ้ย มันเป็นมันเลยครับผมแต่ง ผมผมขอแหกประเพณีเด้อวะผมก็เลยถาม ละมีมีเงินเท่าไหร่มีเงินหมื่นนึง ผมก็เลยงอกมา ผมมีเงินอยู่หมื่นนึงสิเอาวะคันเอาผมก็สิไปนี่วะ เขาก็เลยเอาลูกมึงเนี้ยเขาเอาก็เอาว่าซั่น โอ้สิเอาเงินไปเงินแต่งหมดเนี่ยแสนสองเนาะ
เรามาคาสินสอดแล้วเนาะ
โอ้
มันเป็นค่าสินสอดทั้งหมด
เออมาแล้ว
แล้วบัดนี้เวลาไปขอจังซี่ละ มีคนจำ มีคนจำสองคน เออไปก็ต้องไปเซ็นมอบว่ามาเป็นลูกเป็นหลานมาขึ้นอยู่เขียนหลังนี้ละ เอาบัดนี้ครับเอาคอยรอที่ก่อนนะเอามามั่นมาใหม่อีให้มั่นเท่าใดอีให้มั่นใหม่ไว้เท่าใด
มันเท่าไหร่
แล้วแต่ด้านคุยกัน
เอาเท่าไหร่นะห้าหมื่นหกหมื่นนี่นะ
เอาครึ่งหนึ่งห้าหมื่น
ดีบ่ล่ะพ่อแม่
พ่อแม่เด้
ใช่ใช่ได้บ่ ใช่ได้บ่
ใช่ได้เอาดิ
แต่ละแม่
บ่ บ่บ่
หลานเคยเป็นผู้เมานี้
จะให้เก็บใบสีดาเด้อจะให้เก็บใบสีดามัดนับเด้อ เอามีกระดาษออกมามาใส่ขัน
เอา มันหงายเลยเนาะ
เออ
เอามันแต่มันหงายสบาย
เออ
มันนี่ก็ต้องเฮ็ดขันหาแล้วก็ผ้าผูกแขนแล้วก็มือ
ระยะแม่เนาะเขานำใจอยู่
เออ แม่ก็ได้ ใส่เลยลูกใส่รอบไปเลย ต้องได้มากบ่ลูก
ได้ไหม
เออได้มากว่างตรงกลางเลย อืม
โอ้มันแจ้งคนเรา
ใครได้หมื่นมันยังหอยอยู่
เงินไทยเฮาเป็นแสนนึงมันแจ้ง มันนั้นมันแจ้งมาแล้วบ่ได้ให้เฮ็ดอย่างนั้นลูกลูกมือบ้าน
นี่ก็แจ้งมาก็เหลาจะป้าสัก
เอาพ่อแม่เอาพ่อแม่มา
เขาจะได้เงิน
พ่อแม่เขาก็มา
เขาจำแล้วเขาจะได้เงินหมื่นหมื่นเขาก็มาเบาที่เนี่ย
ลูกชายเอาไปทำงานกับลูกเราไม่ได้ มาเอามา
เก็บ
เออ
ไม่ได้ไปเลย
เอาไปไปเอาไป
เอาไปแบบนี้เออต้องเอาไป
เอาไปเลยเอาไปนี่นะนี่จะผู้ชาย
อันนี้แหละเอาไปให้ปูนี่ล่ะเอามาให้ปูนี่
เออจะหุบกันนะ
เอาพอนี่เอาพอนี่
ใหญ่ไป
เพิ่นเอาเอา ไปเจ้าก็เลยเนาะอย่างไปนี่นี่ก็เพิ่นนี่ว่ะ
เออ
มาคือเก่าอะไร
เออ
เออ
เอามาถ่ายภาพเด้อ
ถ่ายรูป
ถ่ายภาพจะเป็นสักขีพยาน
อืมอืม
ขี่พยานหลายคน ประมาณห้าหมื่นหรือเท่าไหร่ก็เว้าสี่หมื่นได้
ปีปีว่าปีครับเลยว่า
รวมกันก็เป็นห้า
แล้วเพิ่นยังมาถามว่า
โมทนาสาธุ
เลิกเลิกเลิก
ตาม
ไป
ได้มามอบ เงินมั่นเงินจำได้ ห้าหมื่น ครับทองบาทหนึ่งบ่รู้
ต้องบ้านนี้
จ้าและนี่บาทนี้ เป็นคู่หมั่นคู่หมายเลยได้บาทนี้ สิไป เล่นโซโซเซเซบ่ อยู่น้ำกันบ่ได้เลยทั้งทั้งสองฝ่ายเลยบาทนี้ ให้เบิ่งบ่กายใส่หูใส่ตากัน ถือว่าเป็นคู่หมั่นคู่หมาย เป็นคนซึ่งกันและกันละได้ในทั้งสองกันสองฝ่ายนะ มันเป็นซ้ำเป็นคู่หูผัวเมียแต่มันหมายไปแล้วเนาะบ่อยทำพิธีคอง บ่อยคุยเบ้าทั้ง มีก็ได้ทั้งผู้ชายก็บ่ให้ไปคุยสาวอีก เนาะบ่ไปฮักคนอื่นเด้บัดนี้ฮักกันซึ่งกันและกันเด้บัดนี้ก็โมทนาสาธุเป็นสักขีพยาน
มันแล้ว เดือนใดจะสิเต้น
เอาแล้วจะจะค่อยว่ากัน
ว่า
แก่บ้านนี้เท่าแก่เงินเท่าเงินแก่
เออ
เดี๋ยวมันก็โลก
สิได้เว้าสิได้เว้า
หรือว่า
เพิ่นยังละเว้าได้เพิ่น
เออ
ผมขอแทรกหน่อยเนาะอันเงินมันนี่คัน ข้างหนึ่งนอกใจ
ครับ
ก็ต้องคีนี่นี่ระเบียบของผมผมจะไว้ฟัง
ครับ
สมมติว่าห้าหมื่นก็ต้องออกมา
เอาห้าหมื่น
ห้าหมื่นผู้ชายผิดก็ต้องออกมาให้ผู้หญิง ผู้หญิงผิดก็ต้องออกให้ผู้ชาย
ผู้ชายผิด
ครับนี่นี่กฎของผมเห็นแบบนี้
เออแม่คือกันคือกัน
เออคือกันถ้าผิดคิ้ว
เออบิดผิว
เออ
นี่บิดผิวถ้างั้นก็ปั๊บใหม่คือกัน
ครับครับครับคือกัน
บาทออกบาทบาทออกบาท
ครับ
อันเดียวกัน
ได้เรียบร้อย
บัดนี้
ครับ
บัดนี้สิ มาแต่งมาแปลงกัน ช่วงไหนเดือนไหน
ก็นี่ยังไม่รู้แล้วแต่ทางนี้พร้อม แล้วแต่ทางนี้พร้อม
ไม่ได้กำหนด
กำหนด
หาเงินได้ครบหมดแล้ว
บ่มีกำหนดบ่
หกแปดเก้าจ้ะ มันจะประมาณหกแปด
หกแปดครับหกแปดเก้า
ปีหกสิบแปด เดี๋ยวนี้หกสิบหก
ปีหน้าหกเจ็ดแล้วปีหน้าเขาหกเจ็ดแล้ว
เดี๋ยวนี้หกสิบเจ็ดปีใหม่
ปีหน้าเนาะ
ปีใหม่ปีหน้าเวลา
ครับ
อีกปีหนึ่ง
ประมาณนะครับอีกปีหนึ่งปีกว่า
คันมันได้ไหวก็สิมาไว้บ่ลูก
ๆครับมาได้ไว้ก็มาไว้
มันได้ช้ามาช้า
แต่ว่าเอาเบาปีหกแปดไว้ก่อน
คือสิ้นเดือนที่เลขกับแบนลงแล้ว
ไปปีหกแปดบ่เกินหกเก้าอย่างนี้
คันมันเกินหกแปดก็บ่เกินหกเก้า
อาทิตย์ผมแม่นในเทศกาลครับเพราะว่าอยากให้พี่น้องมากันหลายๆบางคนคอยอยากอยู่กับลูกกับหลานอยากให้มาพร้อมกันยามสะดวกเอาเริ่มสะดวก
พร้อมอย่างพร้อมอย่างมีพร้อมเพื่อนนะ
ว่า ตอนนี้ก็มากันแบบฟ้าวๆด่วน
แม่นแล้วพายุ
เจ้าละเว้าเลยพวกเราแบบไหนบ้าน
ก็เขาว่าอะไรก็ว่านั่นแหละ
ครับเอาเดี๋ยวนี้ว่านี้ที่ว่านั้นไว้บาทนี่ที่บอกไอ้ประเพณีเนี่ย
เฮ้ยยกขนาดนี้
ให้เบาให้ฟัง
ที่ของประเพณี
ประเพณี
ที่ของประเพณีเราที่ทางนี้ให้ทางนี้เว้าให้ทางนี้เว้า
ให้ทางนี้เว้าให้ทางนี้เฮ็ด
ทางนี้มองทางนี้เลยไปตีทางนี้เข้าไปเลย
อ่ะเขาเพิ่นเว้าเลยให้นี่เพิ่นเอาไว้ว่าเพิ่นได้ฟังนำ
มันมีฮีตสิบสองของสิบสี่เอ่อฮีตบ้านของเมืองของอันนี้งานแต่งเนาะ
ครับ
มันจะมีเหล้าสี่ไหไก่สี่โตหมากสี่หูผู้สี่คัด เงินเท่าเงินแก่ ถ้าแม่นยกให้ทั้งนี้เลยนะอยู่ในสามพันบาท
อย่างไรมันทำเป็นแกนหรืออย่าง
เงินเท่านี่แหละที่เพิ่นมานั่ง
ที่
ที่เพิ่นมานั่งเลยเว้านั่งอันนี้แหละ
รวมแล้วทั้งนี้นี่ละ
ถ้าถ้าให้ทั้งนี้เฮ็ดนะ
ตาม
ถ้าให้ทั้งนั้นเฮ็ดก็
ฐานะ
คนคุยกับคนละอย่าง
ต้องต้องต้องได้หามา
เออ
หาหาเพิ่มสามพัน
เรา สี่ไหไก่สี่โต
ครับถ้าให้ทั้งนี้เฮ็ด
สามพัน
ซื้อไก่ซื้อเหล้าซื้อยาเฮ็ดทุกอย่างนะ
แต่งให้เรียบร้อยเงินสามพัน
แจ้งไว้ค่ะยกยกใส่
เอาแต่คนมาผู้เห็นแต่
เอาคิดได้เลย
ครับ
สามพันก็บ่ต้องแต่งหยัง
แต่เงินกินไม่ได้เงินเอาเงินแก่
นี่นี่
รับทุกอย่าง
แต่โบแมนเอามื้อนี้เด้เงินนั้นน่ะ
มือแต่ง
มือแต่ง
นะกับมือแทง
ห้าผมตายไปแล้วว่าห้าผมเอาไปได้สัตตายไปแล้วมันบ่ได้มาจัดมาแต่งให้เขาได้มาแต่งมันบ่ได้เงินแล้วเอาไปไปแล้วเลยเลยให้มัน
เพื่อไว้เนาะ
เอาเว้าเว้าไว้นะเว้าไว้เข้าใจกันไว้แล้ว
คือมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง
<laughs>
อันอันมันนี่มันก็ต้องอันเพิ่เอาเขาเอามาเสื้อเห็นเธอเขาคนจะให้ลูกแม่ไปไหมล่ะเขาผู้ชายไปไปลูกจ้าไปไปทั้งสองคนเลย
แล้วมาเสื้ออันนี้ไว้
อันนี้นะนะอันนี้นะอันนี้
และเงิน
อันนี้
แล้วก็เอามองมองมาแม่นช่วงที่ไหนแม่นช่วงแล้วก็ทองก็ทองให้อันมันสิ
เอาก้อนลูกมันดีมันมันดีเอาเอาใจยิ่งอันนี้
เราขึ้นทั้งเทิงคนแล้วพอเราก็ดีพอเราหน้าก็นั่งอยู่ทั้งเทิงไปเลยเนาะ
เออปวดขาก็นั่งเทิงเก้าอี้พุ่นแหละเนาะปวดขาก็นั่งเก้าอี้พุ่นแหละน้ำฮะ
เออกับ
ปวดขาก็นั่งเก้าอี้พุ่น
ก็นั่งเก้าอี้หมดเลยกับกับได้ผู้ใหญ่อยู่เรื่องเห็นแหละ
ตัวเลือกเราสองสองเออฝั่งนี้
เวนนะโซเมื่อไม่ยิ่ง
เออ
น้องก็ไม่ยิ่งทั้งหมดเลยเนาะก็เวียนก็ทั้งไม่ยิ่งผู้ชายหรือว่าสองอันก็
ขันใส่ซอยก็แม่นไม่ยิ่งอันผู้ชายดาวใส่แหวนเลย
ไม่แม่อันเอาเวนจักวงเลยสองวง
แหวนสองวงใส่ซอยกับนางคีม
จ้าจ้าโอ้ยมันคือฮัดไดล่ะ
ให้อยู่นะไว้หรอ
มันยังไม่พอดีกูคุณบอก
ทำมีใส่เบิ้งนะ
แต่ว่าดีมันจะจังนะ
มันน้อย
ไปแล้วเอาได้บอก
อันโสมใส่ซอยก็
อ่ะสมมติสมใส่ซอยสุกันละ
โสมใส่ซอยก็
เอาสบู่ใส่
เอาเอามาถ่ายให้
มันมีพอดีก็ไม่ปล่อย
น้องมือน้องมือเป็นเออ
นี่ก้อยเวทเจอพอดี
มันกันไว้
ปล่อยแล้วผมยอมปล่อยแล้ว
มาเลย
ถ่ายรูปของหามามาเลย
แล้วดึงดึงเหรียญมาให้นะเออเอาประนมมือขึ้น
นกมือ
เออรู้ว่าเออเป็นคนแดงเงยเห็นตัวน้อยให้เขาถ่ายรูปเห็นนะ
บัดนี้ก็อันส้ม
มาเจ้าสวมเฮ้อ
สมมติเรียบร้อยแล้วก็กอดกับเด็กน้อยแล้ว
เราลงมา
ที่เขากับแรกนะ
เออแล้วมาพอดีเลย
เยอะเยอะเห็นเขากับแรกกันนะ
นี่มันเหมือนไม่
มันหน่อย มันหน่อยบ่ได้ไป
น้อยมันจะฮัดไว้
เดี๋ยว เรา ไม่ได้จะบอกเปลี่ยนบ่
เอ้ยกันเนี่ยนะแหละมันซื้อพริกคางบ่เลยไปลง
นี่ก้อยนี่นั่งนี่นั่ง
เฮ้ยได้ไปซื้อ
โน้ได้ไปหาซักผ้า
ซื้อซื้อหน่อยโพด
เอาเออบ่น้อยดอกเอาไว้ฮัดไว้หิ้งกันไว้ฮัดไว้แน่นๆโลด
ได้ยิ่งกล้วยออกมาได้หรอ
มัดไว้เน้นๆมันจะอยู่
บัดบัดมือแต่งสองเวลาเนี่ยยังมีหลงอยู่ คือเรื่องจ้อยลงเลย จ้อยขึ้นหรือจ้อยลง
วนขึ้นจะจะได้เอาวงใหม่อยู่
วันนี้ยังได้บอกอยู่เท่า
เดี๋ยวคนอันนั้นยังไป
เอามาแล้วแล้ว
เงินน่ะ
เดี๋ยวไปแต่งเงินอยู่
แม้มันไปเสร็จ
ไปแต่งเงินอยู่
เนาะ
ไว้
เดี๋ยว ไม่ได้นับได้แต่ว่าที่โลกกับพี่ยัง
ยังบอกมีพ่อหรือเกิดก็อย่างเนาะ
ถ้าเกิดโย
เอาไปแต่ง
คันคันมีพ่อแล้วก็ได้เอาเสื้อเลย
เราได้ใจ
ฝรั่งทำคืนให้เยอะอันนี้คนไทยทำคืน เอาไอ้คนนี้แล้วมาซื้อน็อตดูเรื่องรถ
เอาอัน
ช่วยมาเออมาช่วย
แป้งขันห้ามาเอาไฟผู้แขนมา แล้วผู้ กับมันหมายแล้วก็มันแล้วก็คือผู้เอามันมัน
อันนี้ดอกไม้อันนี้นั่นนี่ดอกไม้ เจ้ามาไว้ เอ้ยอาห้าหูได้
อันดอกเพิ่นก็ได้บานนี้น่ะ ดอกพุธก็ได้มาแต่งขันห้า ดอกพักก็ได้ละ
ถ่ายวิดีโอไป
ถ่ายวิดีโอตลอด เดี๋ยวลง YouTube เพื่อจะเบิ่งเลยเบิ่ง YouTube เลย
แก้วโบราณ เต็มแก้วจะบอกว่า อันนี้จะเอาห้องไปน้อยนี่กันก็ที่ไหน ผิวแห้ง
ถ่ายเป็นมาแต่ที่แรก ตัวนี้ไม่ได้จอด
เราต้มเรา
สิบสิบหกนาทีเลย
บ่
โอ้เกิดลายเนาะ เกิดตั้งห้าเกิดตั้งห้าหมื่น
เอาไปเอา ไปดูใส่ดอกแม่มัน
ฝ่ายด้วยสินะ
ไฟ
ไปได้จ้ะ
ฝ่ายมา
ไปได้จ้ะไปผู้แห่ได้จ้ะไม่เรานั่ง
โอ้ยพอกับบุรีมาเลย
เอาลายได้บ่บ่
เออเอามาโลด ซ้ำเลิกเอาเกิดซ้ำอย่างนี้แหละเออ
เมื่อเอา
สองข้างสองฝ่ายเลย เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
แม่มันละมา
ล่ามรถรอเลยล่ามล่ามเลย
แล้วเบิ่งดูกระเป๋าเขาเนาะเขาได้กระเป๋ามันติดกระเป๋ามาอยู่น้อยๆนะเฮ้ยแล้วเบิ่งดูอยู่กระเป๋าติดกระเป๋ากันน้อยเว้นท้าซ้ำนะเขาก็ได้ก็ไม่ได้หลายเปอร์เซ็นต์เอามาพี่
คือจอกแล้ว แล้วคนดูลิ้นไอ้เจ้าที่หมดแล้ว
เอาผู้เดียวบนกูลงพัฒนา ลูกน้ำลูกเหลาอยู่เลย โอ้ยเจ้าดีเนาะ ที่สี่ก่อน
เออนั่นละนั่นละจะได้เลย
นี่ก็ซื้อกระเป๋าได้หมดเลย ซุปเปอร์ถูกซุปเปอร์
พ่อแม่ขึ้นนั่ง แม่นั่งตรงนี้พ่อ
เออ
ไปหมู่เพ่เพ่
สลับสลับ เออ นี่อยู่ทางซ้ายคนซ้ายอยู่ทางขวา พี่ เออ เอาเบิ่ง มาสิง่ายเถิบออกมาเนี่ยโยนานมาได้เอาใส่กระเป๋านี่เมื่อไหร่
ซื้อให้แม่
เออกระเป๋าซื้อให้แม่ เอาไปเมื่อไหร่แทนได้หมดเลย เมื่อเป็นล้านหมดเลย
มือนี้เป็นมือเสียเงินผม ไม่ค่อยกับเคาะกระเป๋าเลยเลย
โอ้ยาวโอ้มีแต่แขนใหญ่เนาะ
เออก็เห็นเร็ว
เร็วเบิ่งเลย
กันไกลก็ไม่ได้บอก
ยังวะกันไกลได้อยู่ด้วยเนี่ย
ยางเยอะโอ้ เยอะยิ่ง มันธรรมดา
โอ้
ธรรมดามัน
มันคือเมื่อหลายเลยวะ
ผู้ผู้คนสั่นหมดหลาย
โอ้เมื่อหลายเลยเนาะ
เพื่อจะได้ พ่อขามาบ่เนี่ย พอเจ็ดโต
เล่นถู
โง่
นู่
ปล่อยหมด
เศร้าเลี้ยงแหละ
โย่ ไปไม่ทันมันแหละ
แล้วก็ขี่รถไถแล้ววะไอ้ผู้ซื้อรถไถอยู่ ผู้ซื้อรถไถอยู่กูมือกูมือ
มันก็ใช่
อันอย่างไม่ได้จูง
มอเตอร์ไซค์มันทันมันบ่
นั่นนะ
บ้านไปของบ้าเอาของเรา
ยังรถไถสไลด์สไลด์
พ่อค้าพ่อค้าโง่หามาติดต่อน้ำค่อยจะขาย
น่ะ
เดี๋ยวค่อยละติดต่อเหอะ
ผู้วินนี่ได้คนหนึ่ง ข้างหลัง
เอาไว้นี้ ให้เจ้ามาเบิ่งโง่สักวันค่อยๆตีราคาเขาเลย
ตัวละสามสี่พันเลยก็ได้บ่
เออ
ตัวละหกหมื่นปลายนะครับซื้อได้สอง
ซื้อได้สองหมื่น
สองหมื่นปลาย
นี่บอก
ซื้อห้าหมื่น
หัวรอบ
มีตาได้อยู่บ่ล่ะมีตา ไม่ได้บ่
ข้าวหกเปอร์เซ็นต์มึงเนี่ย
โอ้มันก็ขายไม่ได้แล้ว
เขาขายได้ก็บอกเขาขายไม่ได้ค่อยก็ขายได้บ่เขาค่อยได้แต่เศษเดียวอันสี่ ธรรมดามันก็
ไปลูกลูก เออมาที่บ้านค่ายของกันเข้ามา
จักตัวอ่ะ
ของเขาเจ็ด
เจ็ดตัวเจ้าจะขายจักเสจักขายทำดื้อเนาะ
โอ้